ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว deck ของบาคุระหรือ deck Destiny Board นะครับ ซึ่งทำในรู้ในที่เรารู้จักสมัยเด็กก็คือ Death D E A T H Death นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรียงการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครบเมื่อไหร่นั้นครับ จะชนะเกมทันทีนะครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมใช้ Terraforming นะครับ search เวท field เป็น Dark Sanctuary ขึ้นมือแปะเวท field Dark Sanctuary นะครับ แล้วใช้ Dark Spirit นะครับ เพื่อนำทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อนำการ์ด Destiny Board ขึ้นมือครับ เป็นการ์ด Death ของเรานั่นเอง หมอบการ์ดทั้งหมดสามใบและจบ turn ตา turn ของเขานะครับ เขาเล่น Odd Eye Pendulum นะครับ ผมเปิด Destiny Board chain ทันทีนะครับ ทุกจบ turn นะครับ เราจะได้แปะ Spirit Message หรือว่าเป็นตัว D E A T H แต่อันนี้จะเป็น Final แทนนะครับ ก็จะแปะเป็น I เข้ามาแทนนะครับ เขาอัญเชิญ Pendulum นะครับ แล้วเขาก็ใช้เวทมนต์นะครับของ Pendulum นะครับ เพื่อลดสเกลและเพิ่มสเกลนะครับผม แล้วก็ตีนะครับ ผมใช้เอฟเฟกต์ Dark Sanctuary นะครับ ทอยหัวก้อยนะครับ ถ้าทอย อ่า ผมขออธิบายเอฟเฟกต์ Dark Sanctuary นะครับ เอฟเฟกต์ของ Dark Sanctuary นะครับ เมื่ออีกฝ่ายโจมตีนะครับ เราจะอีกฝ่ายอีกฝ่ายต้องทอย เอ้ย เราต้องทอยหัวหรือก้อยนะครับ ถ้าได้หัวนะครับ การโจมตีจะไร้ผลและลด life point อีกฝ่ายครึ่งหนึ่งของพลังโจมตี monster ตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าทอยได้ก้อยนะครับ เราจะรับการโจมตีเต็มๆนะครับ แล้วเอฟเฟกต์ที่สองของ Dark Sanctuary นั่นเองก็คือการ์ด Destiny Board นะครับ ถ้าเราอัญเชิญเราใช้นะครับ ปกติอ่ะเราใช้เราจะแปะเวทมนต์บนสนามใช่ไหมครับ เวทมนต์หรือกับดักบนสนาม แต่การ์ดของ Dark Sanctuary นะครับ จะทำให้การแปะเวทต่อเนื่องของ Destiny Board นะครับ ลงในช่อง Monster Zone ได้นั่นเองครับผม แล้วก็การ์ดที่เป็น Destiny Board แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ จะไม่รับผลจากการ์ดใดๆเลยนะครับตราบเมื่อเรามี Dark Sanctuary อยู่นั่นเอง เขารับ damage เก้าร้อย นะครับ จบ turn นะครับ เอฟเฟกครับ Destiny Board นะครับ เซตตัว I เข้ามาครับผมเป็น Monster Zone นะครับผม turn ของผมนะครับ จั่วการ์ดนะครับ ได้ Battle Fader นะครับ ถ้าอีกฝ่ายโจมตีมาจะไร้ผลและเชิญแบบพิเศษนะครับ เขาทำลายสองใบเป็น Dark Sanctuary กับใบนี้ผมเปิด chain นะครับ ใบนี้คือ Dark Sacrifice นะครับ ใบนี้บอกว่าถ้าอีกฝ่าย Activate การ์ดหรือ Effect นะครับ สามารถทำลายการ์ดใบนั้นและ negate ได้โดยการส่ง monster สามดาวหรือต่ำกว่าธาตุมืดจากใน deck ลงสุสานเพื่อ negate effect ได้นะครับผม ผม negate ทันทีครับผม ผมส่ง Battle Fader เพื่อ negate นะครับ turn ต่อไปนะครับ turn ของเขานะครับ เขาใช้นะครับทำลายนะครับ และ search Odd Eye ขึ้นมือได้ผลของเวท field นะครับผม แล้วผมขออธิบายอีกอย่างของ Destiny Board นะครับ ถ้าเรามีการ์ด Spirit N I N A L Final นะครับ ครบตัวอักษรนะครับ เราจะชนะเกมทันทีนะครับ เหมือนเงื่อนไขของ Exodia นะครับ ผมใช้ Battle Fader นะครับ ยกเลิกการโจมตีแล้วก็อัญเชิญตัวมันเองแบบพิเศษนะครับ แล้วจบ Battle Phase นะครับผม จบ turn นะครับ จบ turn ของเขา เอฟเฟกของ Destiny Board ทำงานครับ ปูตัว N ลงมานะครับผม turn ผมจั่วนะครับ ได้ East Million นะครับ ผมลง Move Extra Deck ห้าใบลง East Million นะครับ เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษจะอัญเชิญแบบปกติไม่ได้ แล้วก็ทุกครั้งที่ Battle กับ Monster อีกฝ่ายนะครับ จะจับ Remove ได้เลยทันทีครับผม ผมจับ Remove Odd Eye นะครับ Pendulum Dragon นะครับ แล้วจบ turn เขาเปลี่ยนเป็นตั้งรับนะครับ แล้วก็ทำลายเพื่อเอา Magician ขึ้นมือนะครับ Performance นะครับผม แล้วจบ turn แล้วก็เอฟเฟกของ Destiny Board นะครับ อัญเชิญตัว A นะครับผม ทีนี้เราก็ขาดอีกตัวเดียวเราก็จะชนะเกมนี้ทันทีนะครับผมด้วยเอฟเฟกของ Destiny Board นะครับ ผมหมอบการ์ดหนึ่งใบเป็น Solemn Judgment เผื่อเขาขัดอะไรนะครับ Remove นะครับ บวกพลังครับผม turn นี้จะเป็น turn สุดท้ายของเขานะครับ ถ้าเขาปิดผมไม่ได้ใน turn นี้ ผมก็จะชนะเกมทันที ซึ่งเขาปิดผมไม่ได้ครับ ผมมีวาโบกุที่ถ้าเปิดแล้วจะไม่รับ Battle Damage และ monster ของเราจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วยนะครับ เขาอัญเชิญ Pendulum อีกแล้วครับผม แล้วก็ทำ Exceed นะครับ เป็น Magician Hope นะครับ แล้วก็โจมตีด้วย Magician Hope นะครับอ่าผมทอยได้ก้อยแสดงว่าการโจมตียังมีต่อนะครับ แต่ว่า Eat Million จับ move นะครับผม เขาโจมตีแล้วผมทอยอีกครั้งครับ ได้ก้อยอีกทีนะครับ เขาจึงตีสำเร็จนะครับ Eat Million ตายนะครับ เพราะ Effect Eat Million จะใช้ได้ one per turn แต่ว่าจบ turn เท่ากับจบเกมนะครับ Destiny Board ทำงานนะครับผม แบกตัว L แล้วชนะเกมได้ผลจาก Destiny Board นั่นเองหรือ ดี อี เอ ที เอช ในสมัยเด็กนะครับ ต่อไปมาเจอกับแมตช์ที่สองกันเลย deck นี้เล่นง่ายๆนะครับ ต้องมีเวท field กับตัว F ขึ้นมือนะครับ ถึงจะเล่นได้ แบบนี้ก็เล่นได้นะครับผม turn ของผมนะครับ ใช้ Pot of Evasion นะครับ Move สามนะครับ เปิด top สามใบเลือกหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ ผมเลือกเป็น Skill Day นะครับผม เพื่อขัด Effect Monster อีกฝ่ายนะครับ แล้วก็ใช้ Pot of Duality นะครับ เปิด top สามใบเพื่อนำหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ แต่ turn นี้ต้อง Normal Summon เท่านั้น ผมเอาเป็น Spirit of Doom ครับผม จากนั้นใช้ Dark Sanctuary นะครับ หมอบการ์ดสามใบจบ turn นะครับผม เขาลงนะครับเล่นเป็น Rai Raptor นะครับผมเปิด skill Drain Chain ทันทีเพื่อไม่ให้เขาอัญเชิญแบบพิเศษด้วยผลของเอฟเฟกของ Rai Raptor นะครับ แล้วก็เปิด Destiny Board Chain นะครับจบ turn นี้เราจะได้ตัว I ลงมานะครับบนสนามใน ในเงื่อนไขของ Destiny Board นะครับเขา Exceed นะครับเรียก Force Stick นะครับเพื่อใช้เอฟเฟกแต่เขาไม่รู้ว่ามี skill Drain นะครับซึ่งอีกฝ่ายใช้ effect monster ไม่ได้เลยนะครับผม วันนี้ search อีกใบนะครับ ผมใช้ Effect Dark Sanctuary นะครับทอยหัวก้อยนะครับได้ก้อยนะครับผมรับ damage โดยตรงนะครับผม Effect Destiny Board นะครับฟูตัว I ลงบนสนามนะครับ turn ของผมจั่วการ์ดได้ Battle Fader นะครับผมจบ turn ทันทีนะครับ Destiny Board อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะใช้มันผลมันจะเกิดขึ้นเมื่อ turn อีกฝ่ายตอนจบ turn นะครับถึงจะเรียกเป็น เป็นการ์ดเวทมนต์จาก deck ลงมาได้นะครับเพื่อชนะเกมนะครับผม ซึ่งถือว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับเขาลง Rider Knight มานะครับแล้วก็โจมตีนะครับผมใช้ Dark Sanctuary นะครับทอยหัวก้อยนะครับได้ก้อยเขาโจมตีสำเร็จนะครับตีโดยตรงแต่ แล้วเขาก็ใช้ Black Rider แต่ผมทอยหัวก้อยอีกทีครับ ผมทอยได้หัวครับเขาลดพลังเอา หนึ่งพัน ไปลด life point เขาแล้วก็ยกเลิกนะครับ Effect Destiny Board นะครับปูตัว A นะครับผมปูตัว N นะครับเอ้ยผมพูดผิด อ่าได้ตัว L คือตัวสุดท้ายนะครับผมจบ turn ทันที อ่าใน turn หน้าเราจะได้ตัว A มาอีกตัวนะครับด้วยผลของ Destiny Board นะครับ เขา rank up นะครับเป็น Revolution Falcon นะครับผม แล้วก็โจมตีโดยตรงนะครับผมใช้เอฟเฟกของ Battle Fader จบการ Battle และจบการโจมตีทันทีด้วยการลงใบแบบพิเศษนะครับผม แล้วเขา Exit ต่อเป็น Burning Falcon นะครับ turn ต่อไป Effect Destiny Board นะครับแปะตัว A จากใน deck นะครับ turn หน้าจะเป็น turn สุดท้ายของเขานะครับผมผมได้ใบนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ใช้ผมทิ้งมาแล้วก็เปิด Doom of Destiny นะครับใบนี้ เอา Lava Golem ขึ้นมือแล้วบูชายันสองใบนะครับเพื่อลงแบบพิเศษนะครับในสภาพตั้งป้องกันนะครับและจบ turn นะครับ turn หน้าจะเป็น turn ชนะของผมนะครับถ้าเขาปิดผมไม่ได้ เขาโจมตีนะครับผมเอฟเฟกของ Blue Destiny นะครับเขาเปิดกับดักสวนนะครับแต่กับดักนี้ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องใช้กับ Line Raptor Monster เท่านั้นนะครับซึ่งเขาเปลี่ยนเป็นตั้งรับแล้วครับ ผมทอยได้หัวนะครับลดยกเลิกการโจมตีและยิงตามพลังครึ่งหนึ่งของ monster ตัวนั้นนะครับ ผมเอฟเฟกของ Destiny Board ตอนจบ turn นะครับ คูเป็นตัว L นะครับหรือตัวสุดท้ายของเรานั่นเอง แล้วก็ชนะเกมครับด้วยผลของ Destiny Board อีกทีนะครับเป็น final ของ บาคุระนะครับการชนะเกมโดยไม่ใช่ผล จากการโจมตีนะครับผม มาดูกันกับเกมที่สามกันเลย เริ่ม turn มาจั่วได้ Battle Fader นะครับมือค่อนข้างแย่นะครับแต่ก็เล่นได้อยู่ ผมปู Dark Sanctuary นะครับเช่นเคยแล้วก็หมอบการ์ดหนึ่งใบจบ turn นะครับ เขาใช้เรียก monster จากใน deck นะครับเขาเล่นเป็น deck starter เริ่มต้นเลยครับแล้วก็ Exit เรียกโคจิโคจิดากอนนะครับแล้วก็ จบ turn นะครับเพราะเขากลัวผลของ Dark Sanctuary ในการลด life point เขานะครับ turn ต่อไปผมจั่วการ์ดครับได้ Destiny Board พอดีซึ่งโอเคมากผมเซตและจบ turn ทันทีครับผม turn หน้าเราจะได้ตัว I เป็นตัวแรกนะครับ พอจบ turn เราเปิด chain ตอนจบ turn นะครับเพื่อเอาตัว I จากมือมาแปะนะครับ เอฟเฟกของ Dark Sanctuary นะครับอัญเชิญเป็น monster นะครับ ได้พระเจ้าถ้าเขาทำลายการ์ดเวทกับดักเราเราก็จะใช้พระเจ้าสวนนะครับ แต่ว่ามีเดสอ่ามี Dark Sanctuary ที่ทำให้มอนการ์ดติดชื่อ Destiny Board ทุกใบบนสนามเราจะไม่รับผลเวทกับดักอยู่แล้วนะครับไม่รับผลอะไรเลยนะครับผมเขาอัญเชิญเป็นลิงก์นะครับแล้วก็ชุบชีวิตหนึ่งตัวเป็นชุบโคจิโคจิที่เป็น Exceed ครับ แล้วก็จบ turn นะครับเอฟเฟกของ Destiny Board ครับเรียกตัว A ลง N ลงมา คราวนี้เหลืออีกสองตัวเราก็จะชนะเกมนะครับ ผมจั่วได้ Battle ได้ Scarecrow นะครับซึ่งสามารถยกเลิก Battle Phase ได้สามครั้งนะครับเท่ากับว่าเราชนะไปแล้วนะครับถ้าเขาไม่มีการทำลายถึงเขามีการทำลายแล้วก็มี Solemn Judgment ในการขัดขวางนะครับเรียกตัว A ลงมาเหลือตัวสุดท้ายเราก็ชนะเกมด้วยผลของ Destiny Board อีกทีนะครับผม อ่าได้ Scarlet of Bloom ซึ่งสามารถ search การ์ดติดชื่อ Destiny Board ได้อีกนะครับ เขาลง monster มาแล้วก็ใช้ตัวนี้ครับลดพลังโจมตีแต่พลังโจมตีมันเป็นศูนย์อยู่แล้วครับผมใช้เอฟเฟกต์ของใบนี้นะครับทอยหัวก้อยครับได้หัวลดพลังลด life point อีกฝ่ายสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วใช้ทอยหัวก้อยอีกทีครับ ไม่ได้ครับ เขาโจมตีสำเร็จนะครับ แล้วก็ใช้ใบนี้ครับ ผมใช้อีกทีนะครับ ทอยหัวก้อยนะครับ ทอยไล่หัวยกเลิกการโจมตีและเอาพลังโจมตีครึ่งหนึ่งลด life point อีกฝ่ายนะครับ ทอยหัวก้อยอีกทีนะครับ ได้หัวอีกทีนะครับ โชคดีจริงๆ ลด life point อีกฝ่ายนะครับ จบ turn นะครับ เอฟเฟกของ Destiny Board ทำงานนะครับ แปะบนเป็นตัวอักษรสุดท้ายและชนะเกมทันทีนะครับ ด้วยผลของ DEATH นะครับ มาดูกันกับ deck list ของ Destiny Board หรือว่า deck ของบาคุระกันนั่นเอง ในภาคศึกประชันพลังศึก Battle City นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ใบแรกที่ผมใส่ก็จะเป็น Battle Fader นะครับ ถ้าอีกฝ่ายโจมตีโดยตรงนะครับจะอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากมือและทำให้จบ Battle ทันทีนะครับ แล้วการ์ดใบนี้นะครับจะถูก banish ถ้าออกจากสนามนะครับใบต่อไปคือ Ship Scarecrow นะครับ ถ้าอีกฝ่าย monster โจมตีโดยตรงนะครับ สามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือนะครับ ยกเลิกการโจมตีนั้นและจบ Battle Phase ทันทีนะครับใบต่อไปที่ผมใส่คือ Eater of Million นะครับ ใบนี้จะอัญเชิญแบบปกติไม่ได้นะครับ ต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากมือเท่านั้น โดยการ banish การ์ดห้าใบในในมือในบนสนามหรือ Extra Deck ก็ได้นะครับ แล้วการ์ดใบนี้จะบวกพลัง หนึ่งพัน ตามจำนวนการ์ดที่ถูก banish นะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้จะไม่ใช้ไม่สามารถเป็นวัตถุดิบในการบูชายัญ หรือว่าเป็น fusion Synchro Xyz ได้นะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ เมื่อโจมตีในช่วง Damage Step Step นะครับ จะนำ monster อีกฝ่ายหนึ่งตัว banish ทิ้งทันทีนะครับ ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ใบต่อไปที่ผมใส่คือ Lady of Lament นะครับ ใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกตินะครับ จะบวกพลังจะพลังโจมตีจะเป็น หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ Quick Effect นะครับ สามารถ Release การ์ดใบนี้นะครับ เพื่อเปิด Top Deck สามอ่า Top Deck สามใบนะครับ เอา Normal Trap หนึ่งใบจาก Top Deck นะครับ เอาขึ้น เอาขึ้นมือนะครับ แล้วก็ที่เหลือกลับเข้า deck และสับครับผมใบต่อไปเป็น Lava Golem นะครับ ใบนี้นะครับจะอัญเชิญแบบพิเศษได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเชิญแบบปกติ โดยการบูชายัญ monster อีกฝ่าย สอง ตัวเพื่อลงมาแบบพิเศษนะครับ แล้วอีกฝ่ายจะทุก standby phase อีกฝ่ายจะเสีย life point พันหนึ่งนะครับใบต่อไปเป็น Terraforming นะครับ ใบนี้เป็นใบ search เวท field ขึ้นมือนะครับใบต่อไปเป็น Pot of Duality นะครับ ใบนี้จะเปิด top deck สามใบและเลือกหนึ่งใบจากการเปิด สาม ใบขึ้นมือนะครับ ผมใส่ สาม นะครับ แล้วก็ใน turn ที่ใช้การ์ดใบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถเชิญแบบพิเศษได้นั่นเองใบต่อไปที่ผมใส่คือ Dark Spirit Majesty นะครับ ใบนี้บอกว่าจะทิ้งการ์ดหนึ่งใบเลือกการ์ด Destiny Board หรือ Monster Level แปด ดาว Monster จากใน deck ขึ้นใน deck หรือสุสานนะครับ ขึ้นมือได้ทันทีนะครับผม แล้วก็ใบต่อไปเป็น Pot of Prosperity นะครับ ใบนี้บอกว่าจะ remove Extra Deck สาม ใบหรือ หก ใบนะครับ โดยเราเลือกเองนะครับ แล้วก็เราสามารถเปิด Top Deck ได้ตามนั้นนะครับ เราแล้วเราก็จะเลือกการ์ดที่อยู่ใน Top Deck นะครับนำขึ้นมือได้นะครับ ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ใบต่อไปที่ผมใส่คือ Dark Sanctuary นะครับ ใบนี้บอกว่า Spirit Message ที่อยู่บนสนามหรือ Destiny Board ที่อยู่บนสนามนะครับ จะอัญเชิญจะอัญเชิญเป็นโทเป็นเป็นการ์ดบนสนามแทนการเป็นเวทกับดักแทนได้นะครับ แล้วก็ Destiny Board แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ จะไม่รับผลจากการ์ดใดๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ถูกทำลายไม่ถูก target นะครับ แล้วก็ monster ที่ถูกอัญเชิญเป็นรูปแบบของ Spirit Message จะไม่ถูก target และไม่ถูกโจมตีนะครับ ถือว่าเป็นการโจมตีโดยตรงแทนนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ฝ่ายโจมตีนะครับ จะทอยหัวหรือก้อยนะครับ ถ้าทอยได้หัวจะยกเลิกการโจมตีนั้นทิ้ง แล้วก็ทำ damage ตามพลังโจมตีตั้งต้นครึ่งหนึ่งนะครับของ monster อีกฝ่ายตัวนั้นนะครับใบต่อไปก็เป็น I N A L นะครับ ซึ่งถ้ามีการ์ดใบนี้ครบสี่ครบห้าใบรวมกับตัว F ก็จะชนะเกมทันทีนะครับ ด้วยผลของ Destiny Board หรือ DEATH ที่เรารู้จักกันในตอนเด็กนั่นเอง ใบต่อไปคือวาโบกุนะครับใบนี้จะไม่ทำให้เราไม่รับ damage จากการ battle นะครับ แล้ว monster ของเราจะไม่ถูกทำลายจากการ battle ด้วยนะครับ ใบต่อไปที่ผมใส่คือ Dark Sacrifice นะครับ อีกฝ่ายสามารถ activate การ์ดหรือ effect นะครับ สามารถทำลายการ์ดใบนั้นและ negate ได้โดยการส่ง monster สามดาวหรือต่ำกว่าธาตุมืดจาก deck ลงสุสานเพื่อ negate ได้นะครับ ใบต่อไปที่ผมใส่คือ Solemn of Judgment นะครับ ใบนี้บอกว่าถ้า monster summon หรือว่าเวทกับดักทำงานนะครับ สามารถจ่าย life ครึ่งหนึ่ง negate การ summon และทำลายทิ้งได้นะครับ ใบต่อไปเป็นใบสำคัญหรือ Destiny Board นั่นเอง ใบนี้บอกว่าถ้าใช้การ์ดใบนี้นะครับ ทุกจบ turn ของอีกฝ่ายนะครับ เราจะอัญเชิญ Spirit Message ที่เป็นตัว I ตัว N ตัว A ตัว L นะครับ ลงมาบนสนามบนสนามได้นะครับ เป็นช่องโซนเวทกับดักแต่ว่าถ้าใช้คู่กับ Dark Sanctuary จะทำให้เป็นโซนอยู่ในโซน monster แทนนะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้บอกว่าถ้าอีกฝ่ายทุกถ้าอีกฝ่ายทุกอีกฝ่ายจบ turn นะครับ จะ set Spirit Message หนึ่งใบครับ จากใน deck หรือในมือนะครับ ลงบน Spell Trap Zone ได้เลยนะครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่ Spirit Message นะครับ ครบทุกใบหรือครบ ห้า ใบนั่นเอง เราจะชนะเกมทันทีนะครับ ด้วยเอฟเฟกของ Destiny Board นะครับ เป็นการ win duel ทันทีนะครับต่อไปที่ผมใส่เป็น Skill Day นะครับ ใบนี้ Activate จ่าย life หนึ่งพัน เพื่อ negate effect และยกเลิกความสามารถ monster ทุกใบบนสนามเลยนะครับ ใบสุดท้ายที่ผมใส่คือ Silence of Doom นะครับ ใบนี้จะเลือก monster เผ่าผีของเราบนสนามอ่าในสุสานหรือที่ถูก banish นะครับ ตามจำนวน Destiny Board หรือ Spirit Message ที่คุณอยู่บนที่อยู่บนสนามคุณนะครับ สามารถนำใบการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือตามจำนวน Spirit Message ที่อยู่บนสนามของเราได้นะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ สามารถส่งลงสุสานเพื่อนำ Spirit Message เพื่อเร่งการ เร่ง turn ในการใช้นะครับ ลงมาบนสนามได้แบบพิเศษเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามีตัว F ตัว I ตัว N ตัว A ตัว L แล้วเปิดไกด์การ์ดใบนี้ใช้เอฟเฟกนะครับ เราสามารถหยิบ monster ธาตุมืดจากในสุสานนะครับ กลับขึ้นมือได้ ห้า ใบทันทีนะครับ หรือว่าถ้ามีแค่สี่ สี่ใบที่หงายที่เป็น F Destiny Board นะครับ จะทำให้เอาสี่ monster สี่ใบ ถ้าเป็น สาม ใบก็เอา monster สาม ใบนะครับ แล้วการ์ดใบนี้นะครับ สามารถส่งจาก field ลงสุสานเพื่อ Activate Destiny Board จากใน deck ได้ทันทีด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ deck บาคุระหรือ deck Destiny Board นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ